สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story ค่ะ เย่เจอกันอีกแล้วค่ะ มารีวิวขนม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 อีกแล้ว เป็นขนมของที่มินได้มาจากเซเว่นนะคะ อันนี้เลย ขนมเขาชื่อว่าช็อกโกแลตรูปเครื่องมือช่างจริงน้องคนไหนเคยเห็นบ้างนี่พี่มินเห็นมา2ลายนะคะ ก็คือลายแรกจะเป็น คีมนะคะ กับไขควงเนาะส่วนลายที่2นะคะ เป็นค้อนกับคีมนะคล้ายกับแม่แรงอันใหญ่อย่างเงี้ย อะไร20 บาทนะที่มินได้มาจากที่เซเว่นก็เลยมารีวิวให้น้องๆดูกันนะคะ โอเคจะเริ่มชิมเป็นชิ้นแรกขอเริ่มชิมเป็นค้อนก่อนละกันเนาะแล้วแกะพร้อมกันเลย โอเคค่ะ แกะเลย บอกว่าเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเครื่องมือช่างนั่นเอง นี่ออกมาแล้วถ้าเอ๊ะนี่นะคะ แกะเลย โอ้เขาทำมาดีเขามีครอบข้างบนนะแล้วก็แกะออก อุ้ยงานดีค่ะ นี่นี่ดูค้อนดูค้อนขอให้น้องๆซูมดูค้อน น่ารักมากเลยดูค้อนดิ ปักปักปัก พี่มินจะชิมค้อนแล้วกินกันเลย ขอชิมตรงด้ามค้อนนะคะ อร่อยค่ะช็อกโกแลตเขาหวาน หอมแล้วก็ละลายเลยนะคะ อร่อย20 บาทได้2อัน น่ารักมากเลยนะ ลองไปหาซื้อกันดูนะคะพี่มินได้มาจากที่เซเว่นนะเซเว่นแถวบ้านน้องคนไหนเนี่ยมีก็ลองซื้อมาแชร์ประสบการณ์ได้กินกันนะคะพี่มินว่าอร่อยอะไร20นะคะ โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้รีวิวช็อกโกแลตของพี่มินนะฝากกด LIKE กด SHARE ด้วยนะคะและอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย